สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับก็ผมต่อแสแบงแห่งคนรักเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านพึงได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านสวยงามมากันนะครับนี่ครับเป็นผ้าเส้นใหญ่นะครับท่นี่ครับสวยงามันอะไรนคิดดูเองนล้กันนะครับท่าน เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหายากมากเลยนะครับสำหรับปีพศนี้นะครับท่านราบบดูนข้าว่าจะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไรติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เดือนละประมาณเท่าไหร่นะครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคิวปืนขึ้นอยู่ด้านนอกครับด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับสวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับเนี่ยดูสิครับคมชัดเจอกมากครับเป็นต้นเ้นใหญ่นะครับเบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอรุณเดชครับ ส่วนด้านหลังก่อลัชการที่เก้าครับท่านบนลมบุูพงท่านก็ชัดจินชัดเจ๋ามากเลยนะครับดีครับเนี่ยสุดยอดเลยนะครับท่านมาดูขอบเฟืองดีกว่าครับว่าเป็นไงมั่งเหรียญนี้ครับโอ้โหสุดยอดจริงครับท่านเหรียญนี้ครับคมชัดเจ๋อมากครับสหรับขอบเฟืองครับไม่มีการตึกล้อเลยมากมายเลยครับลายบลูเรีก็มีแต่น้อยมากเลยนะครับท่านสังเกตดูดีนะครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีวสอเลยนะครับท่านประเทศไทยอักษรเิียวสามตัวชี้กันอยู่ที่สี่หางมานะครับท่านความเรันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่าน 2551น,นี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบบรรดับที่หายากนะครับท่านแต่ผลิตน้อยนะครับเพราะเป็นพระเซนใหญ่นะครับท่านส่วนตรงกลางคือพระปากวัดหลุนลาวาลามตำลอมไม้นี่คือแม่นางเจ้าพระยาได้ล่างจุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอะไรนะครับสำหรับปีพศ2551นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก8.5กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่18,450,000เหรียญนะครับท่าน18,450,000เหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ100บาทพอดีพอดีครับท่านส่วนเหรียญที่ผปานกันใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ30-40บาทเลยนะครับ